กลับมาติดตามข่าวกันต่อนะคะหลังจากการเข้ารายงานตัวต่อสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรช่วงเช้านะคะของพรรคก้าวไกลเนี่ยในช่วงเที่ยงหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ลงพื้นที่กันต่อเลยนะคะไปขอบคุณประชาชนที่จังหวัดสมุทรสงครามแล้วก็ต่อด้วยการประชุมร่วมกับกลุ่มเครือข่ายประมง 22 จังหวัดปิดท้ายการลงพื้นที่ด้วยการขึ้นรถแห่และปราศัยขอบคุณประชาชนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยสสสมุทรสาครทั้ง3เขตนะคะได้แก่นายณัฐพงษ์สุมโนธรรมเขต1นายสิริโรจน์ธนิกุลเขต2แล้วก็นายศิรสิทธิ์ส่งนุ้ยเขต3ขึ้นรถแห่รอบวงเวียนน้ำพุก่อนมุ่งหน้าลานหน้าศาลหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะคะเพื่อปราศัยขอบคุณประชาชนโดยระหว่างทางมีประชาชนร่วมต้อนรับอย่างเนืองแน่นก็ส่งเสียงเรียกนายกนายกกันตลอดเส้นทางนะคะ นายพิธาระบุว่าพี่น้องประชาชนกังวลใจว่าทำอย่างไรจะชนะอำนาจมืดชนะการเมืองแบบเก่าผมบอกกับพวกท่านแล้วว่าพวกเราคือการเมืองแห่งความเป็นไปได้เราได้สสมา3คน3เขตยกจังหวัดผมไม่ปฏิเสธว่ายังมีอุปสรรคขวากหนามเรารู้อยู่แล้วว่าอิสรภาพไม่ได้มาด้วยความบังเอิญเพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องประชาชนจำความรู้สึกในวันนี้ไว้เมื่อเจออะไรยากๆไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้ถ้าพวกเราร่วมมือกันค่ะ หัวหน้าพรรคก้าวไกลก็กล่าวต่อนะคะว่าเมื่อจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จจะเข้าไปซับน้ำตาพี่น้องชาวประมงและจะดูแลพี่น้องเกษตรกรทำสุราก้าวหน้าให้เป็นผลิตภัณฑ์สร้างรายได้จะดูแลพี่น้องแรงงานทั้ง3สมุทรให้ลืมตาอ้าปากในจังหวัดเหล่านี้ได้นี่คือภารกิจร่วมกันขอให้ประชาชนจับมือไปด้วยกันกับเราให้แน่นเดินหน้าแก้ไขปัญหาไปด้วยกันค่ะ และระหว่างปราศัยนายพิธายังได้กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองด้วยว่าขณะนี้มีความพยายามจะฝืนมติพี่น้องประชาชนทำน้ำกลิ้งบนใบบอนทำน้ำลอดใต้ทรายแต่ประชาชนไม่ต้องกังวลใจขอให้เชื่อใจได้ว่านายกที่ประชาชนเลือกแล้วจะเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลแน่นอน ส่วนการพบกับภาคีเครือข่ายประมงจากทั้ง 22 จังหวัดที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาครนะคะนายพิธาก็ร่วมหารือวาระแก้ไขพรก.ประมงเนื่องจากการบังคับใช้พรก.ประมงกว่า 8 ปีที่ผ่านมาส่งผลกระทบโดยตรงต่อชาวประมงในพื้นที่ต้องยุติอาชีพอุตสาหกรรมประมงในพื้นที่ซบเซาอย่างหนักทำให้เกิดเสียงสะท้อนให้แก้ปัญหาดังกล่าวโดยเร็วที่สุดซึ่งนายพิธากล่าวว่าเข้าใจความเจ็บปวดของพี่น้องประมงเพราะช่วงที่มีปัญหาไปร้องเรียนที่สภาสภาก็ล่มแต่ครั้งนี้พรรคก้าวไกลและพรรคร่วมรัฐบาลมีเสียงมากเพียงพอพร้อมทำงานผลักดันร่างแก้ไขพรก.ประมงอย่างเร่งด่วนและร่วมกันเพื่อฟื้นฟูอุตสาหกรรมประมงให้ไปด้วยกันได้กับมาตรฐาน IUU ค่ะ